สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมธนบัตรแบงค์1กงเต็กรัชกาลที่ 8 ปลอมเก่า ถึงยุครุ่นนี้ปลอมเก่าหายากครับใบละ 990 นี่ครับ สวยๆเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับ ตอนนี้ เพื่อนๆครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพได้เลยครับเพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังนะครับแบบนี้หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆกันได้เลยนะครับ มาอยากดูนานกดหยุดดูเองนะกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆจะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆนะครับอยากดูนานกดหยุดดูเองนะ ขยายให้เห็นชัดๆเอาใจคนดู YouTube ช่องผม กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพได้เลยครับ ขยาย เอาใจคนดู YouTube ช่องผมเห็นชัดไหม ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีกนะครับ เห็นรายละเอียดภาพแบงค์เส้นทุกอย่าง โอเคเนาะ ก็แบบนี้นะครับสวยเลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกักเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปของผมที่โหลดแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีโหลดเสร็จ9โมงเช้าได้ดู9โมงเช้าโหลดเสร็จ3ทุ่มได้ดู3ทุ่มโหลดเสร็จตี 5ได้ดูตี 5ได้ดูทันทีเลยนะครับ และคลิปของผมจะทำสั้นๆเพื่อไม่รบกวนเวลาการทำงานของเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้เอาเวลาไปทำงานหาเงินเพิ่มอีกวันละ100 บาทเดือนละ 3,000 ปีละ 36,000 จะได้เอาเงินเนี่ยมีเงินมาซื้อเหรียญซื้อแบงค์ที่เราต้องการนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ2นาทีกว่าเองนะจ๊ะ2นาที47วิ